น้ำเต้าหู้และเต้าเจี้ยวในภาษาจีนเนี่ยออกเสียงคล้ายกันมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นระวังออกเสียงผิดค่ะคำว่าน้ำเต้าหู้นะคะ ออกเสียงว่าเต้าเจียง และเต้าเจี้ยวค่ะ ออกเสียงว่าเต้าเจี้ยง เห็นไหมคะ เต้าเจียง เต้าเจี้ยง เสียงคล้ายกันมากเลย ระวังออกเสียงผิดค่ะ
เต้าเจี้ยวออกเสียงว่าเต้าเจี้ยง เต้าคือถั่วเม็ดถั่ว เจี้ยงก็คือซอสน้ำจิ้มนั่นเอง ดังนั้นเต้าเจี้ยวออกเสียงให้ระวัง เต้าเจี้ยวคือเต้าเจี้ยง เต้าเจี้ยง
น้ำเต้าหู้นะคะ ออกเสียงว่าเต้าเจียง คำว่าเต้าแปลว่าถั่วค่ะ ส่วนเจียงนะคะ เป็นของเหลวที่ข้นๆค่ะ เพราะฉะนั้นของเหลวข้นๆที่ทำมาจากถั่วนะคะ นั่นก็คือน้ำเต้าหู้นั่นเองค่ะ ออกเสียงว่าเต้าเจียง เต้าเจียง
ในในวันนี้ได้เรียนน้ำเต้าหู้ไปแล้วใช่ไหมครับหงหล่าวซือแถมอีกอย่างหนึ่งให้ครับ นั่นก็คือปาท่องโก๋ ไม่ทราบว่าทุกคนชอบทานไหมครับ ปาท่องโก๋ในภาษาจีนออกเสียงว่า油条油条大家都喜欢喝豆浆和吃油条吗？
ทุกคนชอบดื่มน้ำเต้าหู้แล้วก็ทานปาท่องโก๋ไหมคะ ถ้าไม่อยากพลาดความรู้ภาษาจีนดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดบวกทางด้านขวาด้วยค่ะ